ลูก น้องจะกี่ไมค์ พร้อมนะคะ อ่ะเราคูบอลอยู่ไหน
น้องเนยเดี๋ยวเราสับคู่กันได้ไหมคะ
ความ
โอเค
ก่อนค่ะ
หรือว่า
พี่สายยืนด้านบนโอเคครับ
ได้ไหม
พร้อมไหมคะน้องเนย
โอเคเริ่มเลยนะคัะ
เสียงพร้อมไหมคร บโอเคเริ่มได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับงานเปิดตัววันนี้ค่ะ
น้องเนยวันนี้งานเปิดตัวดีใช่ไหมคะชอบไหมคะรูปน้องเนยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ นี่ วันนี้น้องเนยมาในคอนเซปต์ของแม่หมอน้องเนยนะคะ ก็คือน้องเนยแบบร่ายเวทมนต์แห่งความสุขความโชคดีกับทุกคนเลยใช่ไหมคะน้องเนยร่ายเวทมนต์ให้ทุกคนดูหน่อยเร็วนี่เพราะว่า จิวเวลรี่แล้วก็ของขวัญทุกชิ้นนะคะ น้องเนยร่ายเวทมนต์หมดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามัมมี่พ่อมีทุกคนจะได้โชคดีใช่ไหมคะ ใช่ จะได้เฮงๆปังๆเหมือนน้องเนยเนาะ ปังๆไปเลยโอเค
ให้พูดถึงคอลเลกชันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็คอลเลกชันนี้แบบตั้งใจทำมาเป็นคอลเลกชันจริงๆ เรามีทั้ง2คอลเลกชันเลยนะคะ ก็คือตอนต้นปีอะทำกับน้องเนยแล้วก็นี่เราทำคอลเลกชัน Butter Tarot ค่ะ ก็คือแม่หมอน้องเนยนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นคอลเลกชันที่น้องเนยเนี่ยเป็นแบบไพ่แต่ละใบ ก็คือต้องมีสะสมกันให้ครบทุกใบเลยใช่ไหมคะน้องเนย
ใช่
น้องเนยก็คือมีเยอะมากแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องเนยใส่สร้อยข้อมือทั้งหมดก็คือถึงศอกแล้วตอนนี้ แล้วก็จริงๆมีอีกคอลเลกชันหนึ่งด้วยก็คือ Butterful Bear ค่ะ อยากให้ทุกคนมีแบบ น่ารักมากๆ เป็นแบบน้องเนยเหมือนอันนี้ที่พวกเราใส่น้องเนยโชว์เสื้อหน่อย นี่ Yummy Tummy นะคะ ก็คือที่เห็นไม่ใช่พุงใช่ไหมคะน้องเนย ไม่ใช่ LS ขนาดนี้ใช่ไหมคะเอาจะชื่อเฮ้ยดีกันก่อนดีกันดีกัน
จดละจดชื่อละ
โอเคโอเคดีกันโอเคค่ะ ก็มีน่ารักมากเหมือนที่สาใส่อันนี้นะคะ นี่ก็คือจดชื่อใช่ไหมคะน้องเนยแบบนี้จดชื่อ ใช่ก็คือเป็นแบบท่าทางน่ารักน่ารักของน้องเนยนะคะ ก็มีให้สะสมกันนะคะ ก็ฝากทุกคนฝากติดตามหน่อย แล้วก็มีอันนี้ Secret Item ใช่ไหมคะน้องเนยที่เราเพิ่งเปิดตัวด้วย ก็จริงๆ อันเนี้ยมีจำนวนจำกัดมากๆ ก็รอบที่แล้วโซเอาเร็วมาก รอบนี้น้องเนยบอกพี่ว่าจะโซเอาเร็วกว่าเดิมใช่ไหมคะ นี่ก็คือจะฝากทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นหนึ่งใน everyday look ของทุกคน แล้วก็ใส่แล้วจะได้นึกถึงน้องเนยตลอดใช่ไหมคะ นี่เพราะว่าน้องเนยน่ารักอย่างนี้ในทุกวัน ทุกคนเลยต้องมีใส่ในทุกวันใช่ไหมคะ นี่สวยจะได้สวยแบบน้องเนยใช่ไหม
แล้วคอลเลกชันเนี้ยค่ะ นอกจากจะมีเครื่องประดับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือมีกระเป๋า แล้วก็ คือมีอะไรบ้างคะเสื้อกระเป๋าอะไรคือยังไงบ้าง
อ๋อมีของอะไรบ้าง โอเค น้องเนยมีเสื้อใช่ไหมคะ แล้วก็มีแขนเสื้ออยู่ค่ะแล้วก็มีกระเป๋า น้องเนยสะพายให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าน่ารักแค่ไหน นี่ โชว์หน่อยค่ะ สวยมาก ให้นางแบบโพสจะสวยที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีที่น้องเนยใส่อันนี้นะคะ ก็เป็นทริลลี่เป็นผ้าพัน แล้วก็เหมือนที่สาติดผม
อ่า
ด้านหลังอย่างนี้ น้องเนยก็ผูกข้อมือได้สวยๆ แล้วก็ มีใบนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือทุกไซส์เลยให้ทุกคนได้สะสม น้องเนยสะพายโชว์ใบนี้ ให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ เยอะเยอะแต่น้องเนยขายของเก่งใช่ไหมคะ เอ
ได้เลย
อ นี่เสื้อนะคะ นี่มีทุกแบบน้องเนย นี่ น้องเนยไหวไหมไหวไหม
ใส่เสื้อด้วยได้ไหม ใส่เสื้อได้ไหม
เอาอีก โอเค เออ น้องเนยขายของเก่งจังเลย
น้องเนยชอบอันไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบอะไร
ทุกงานเลย
ชอบหมดเลย อันนี้คือของมีจำนวนจำกัด
ทุกอย่างมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็รีบมาอุดหนุนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนคอลเลกชันแรกจนเรามีคอลเลกชันนี้เนาะ ก็จริงๆ ตั้งแต่ตอนถ่ายแบบแล้วน้องเนยก็แบบสู้มาก เพราะว่าเพิ่งบินกลับจากต่างประเทศเลย แล้วก็บินตรงมาเลยใช่ไหมคะน้องเนย น้องเนยเก่งมาก แล้วก็แบบรู้ว่าน้องเนยเหนื่อย แต่ว่าน้องเนยสู้มาก ก็ฝากคอลเลกชันนี้กับทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะยังไงให้ฝากช่องทางการ อันเนี้ยค่ะว่าซื้อ
ได้เลยค่ะ
ทางไหนได้บ้าง
น้องเนยหนักไหมคะเนี่ย ไม่หนัก โอเค ได้เลยค่ะ ก็ฝากคอลเลกชันนี้นะคะ ตอนนี้เรามี ฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ เรามีที่RAVIPA flagship store สยามสแควร์ flagship ใหม่ล่าสุดใหญ่ถึง 3 ชั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องเนยจะขึ้นถึง 3 ชั้นเลยใช่ไหมคะ <laughs> น้องเนยเราคุยกันว่าขึ้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวน้องเนยจะไปชั้น 3 ใช่ไหมคะ โอเค ก็คือมีสาขาที่RAVIPA flagship store นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ www.ravipa.com อันนี้เราจะส่งไปทั่วโลกเลยนะ น้องเนยรู้ยัง ส่งไปทั่วโลกเลยไหม ใช่ เพราะว่าคนรักน้องเนยมีอยู่ทั่วโลก ก็ใครสั่งผ่านเว็บไซต์ ravipa.com นะคะ หรือทางไลน์เดี๋ยวเราจะส่งไปทั่วโลกให้หามามีพ่อหมีทุกคนเลยค่ะ ใช่ค่ะ ฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ให้น้องเนยทำท่าไล่คาถาป้ายยาให้แฟนๆ
น้องมาน้องเนยเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อน
มาซื้อคอลเลคชันนี้หน่อย นี่ น้องเนยไล่ปิ้ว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 
เดี๋ยวแต่วันนี้น้องเนยเป็นแม่หมอใช่ไหมมีเลขไหมคะเลข
ต้องบอกเลขนะคะ
มีเลขไหม
ให้น้องเนยบอกเลขดีกว่า
4 8 8
9 5 4 3 2 1 เย้
2 1 ทุกเลขเลย เย
โอเคค่
้
โอเคค่ะ
ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากเอาน้องเนยเดี่ยวไหม
ถ่ายรูป
เชิญผู้บริหารครับถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่ได้ไหมคะน้องเนย
อ่ะเดี๋ยว insert วิดีโอตรงกลางก่อนนะคะ
ขอโทษค่ะ โอเค น้องเนยท่องหัวใจกันไหม
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ ทางนี้นะ โอเคค่ะ
เอา อะไร ตรงนี้ น้องเนยควงกันได้ไหมคะขอควงหน่อย
กล้องกลางหน่อยกล้องไหนคะ
ฮึบ โอเค
กล้องไหนคะเรียกเลย
โอเค
อันนี้ค่ะ
น้องเนยตรงกลางตรงกลางโอเค
ไล่มนไล่มน
ไล่มนไล่มน
ไล่มน
ขอลูกแก้วหน่อย ขอนี่น่าเอาลูกแก้วมาหน่อย น้องเนยต้องไล่มนต์เดี๋ยวเอาลูกแก้ว น้องเนยกล้องนี้กล้องนี้จึ๊บโอเค เดี๋ยวให้น้องเนยยิงปืนดีกว่า กดได้เลยป่ะเนี่ย น้องเนยพร้อมไหมแจกพี่ๆหน่อย หนึ่งสอง โดน อ้าว หลอกหลอกหลอกน้องเนยขอโทษเอ้ยมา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 น้องเนยสองมือไหวไหม ไหวไหมไหวไหม ไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรน้องเนยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เอานี่ก็ได้ค่ะ
หมดแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่เก็บปืนให้พี่แบบ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายน้องเนยเดี่ยว
ได้เดี๋ยวขอเป็น insert วิดีโอน้องเนยคนเดียวนะคะ
น้องเนยข้างนี้หน่อยค่ะ
เจสามกรอบว่าเนี่ย
คำตอบปะเนี่ย
เจไทยนะคะ
น้องเนยสะพายให้หน่อยสะพายให้หน่อย โอเคถือ จึ๊บ
เลย
กล้องกลางกล้องกลาง
กล้องกลางอีกหนึ่งแชร์นะคะหนึ่งสองสามฝั่งซ้ายอีกหนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งสอง พี่พี่เก็บครบไหมคะ
อ่ะพี่ขอทางนี้ด้วยนะคะ หนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะพี่พี่เก็บครบเรียบร้อยไหมคะ กล้องนี้ฝั่งนี้สุดท้ายนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ พี่ๆขอบคุณนะคะน้องระวังนะ